โอ้โหนราธิวาสนี่อ่วมจริงๆนะ
ค่ะ อืม
115 ปีที่ไม่เคยหนักขนาดนี้ขนาดเขาชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อปี 2510 ว่าน้ำท่วมหนักแล้วนะเที่ยวนี้เนี่ยหนักกว่าประมาณ
ค่ะ
3 เท่าท่านผู้ชมครับนอกจากท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ภาคใต้ไปแล้วครับที่นราธิวาสนะครับเมื่อวานนี้ครับรัฐมนตรียุติธรรมนะครับซึ่งได้รับฉายาจากสื่อของทำเนียบนะทวีสอดไส้ แต่ท่านชื่อว่าทวีสอดส่องนะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมนะครับแล้วก็ ทีมงานของท่านก็ ลงพื้นที่ไปนั่งเรือท้องแบนก่อนนะครับไปตามกระแสน้ำที่สูงพอสมควรประมาณเมตรครึ่ง
อืม
พื้นที่บ้านชมูแวนะครับตำบลปาลูกาสามะอำเภอบาเจาะนราธิวาส จุดนี้น่าเป็นห่วงน้ำยังแรงอยู่ครับเห็นไหมฮะท่านผู้ชมเพราะติดกับแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำสายบุรีเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องสืบแล้วครับมันท่วมไปถึงไหนเยอะมาก
ค่ะ
นะครับน้ำป่ามันหลากมา รัฐมนตรียุติธรรมก็ลงไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็ไปมอบถุงยังชีพไปกับชาวบ้านไปทำความเข้าใจว่าไม่ทิ้งนะรัฐบาลไม่ทิ้งนะเดี๋ยวน้ำลงแล้วเนี่ยก็จะประสานในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆอย่างน้อยที่สุดชาวบ้านที่อยู่ไกลจากตัวเมืองเขาจะได้อุ่นใจว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเห็นไหมครับแล้วท่านทวีเองก็เดินทางไปที่มัสยิดนุรฮานุดดินบ้านบาตูนะครับก็ไปแจกข้าวของข้าวสารอาหารแห้งให้กับประชาชนนะครับพี่น้องชาวมุสลิมที่ประสบเหตุน้ำท่วมไปพูดคุย ถามถึงการ ชีวิตความเป็นอยู่ว่าในช่วงนี้น้ำท่วมเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไงบ้างลำบากกันยังไงอยากได้อะไรไหมเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มดีขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะว่ายังโชคดีที่น้ำทะเลมันยังไม่หนุนสูงมากนะครับมันก็ค่อยๆลดระดับลงมาแต่ถามว่าท่วมอยู่ไหมยังท่วมอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ท่านทวีก็เลยพูดคุยนะครับบอกว่าขอร้องชาวบ้านนะครับถ้าเกิดว่ากรณีถ้าฝนมันตกซ้ำลงมาอีกเติมน้ำเข้ามามวลน้ำเข้ามาอีกเนี่ยอยากให้ชาวบ้านนั้นออกจากบ้านแล้วไปที่จุดอพยพศูนย์อพยพที่มีความปลอดภัยมากกว่านี้
อืม บางคนเขาไม่กล้าไปกันนะเนาะเขาก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทิ้งบ้านแต่สภาพบ้านเนี่ยมันก็ไม่ดีแล้วอะค่ะยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายนะ
ห่วง บางคนบอกว่าที่ไม่หนีออกจากบ้านเนื่องจากว่ามีคนแก่ป่วยติดเตียงอยู่แบบเนี้ยอยู่บนบ้านดีกว่าบางคนบ้าน2ชั้นก็อยู่ชั้น2
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ชั้น1เนี่ยไม่ต้องสืบแล้วไปกันหมดแล้ว
แต่เข้าใจได้อะคนรักบ้านอะเขาก็อยากอยู่บนหลังคาเขาก็อยู่อะ
ใช่ไหม เป็นห่วงนะ
เออ
115 ปีครับพี่น้องชาวใต้ของเราลำบากจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีนราธิวาส
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรียุติธรรมก็คือท่านทวีบอกว่าแน่นอนไม่ต้องห่วงนะจากนี้ไปนะครับไม่ต้องห่วงเลยรัฐบาลไม่ทอดทิ้งประชาชนจะดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่ รัฐบาลรับปากนะครับ สบายใจได้